สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่าน วันนี้น้องพรพระบ้าน ได้เดินทางมาถึง อี พี ที่สองแล้วค่ะ น้องพรพระบ้านฝากกดพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะคะ น้องพรจะได้มีกำลังใจทำ อี พี ต่อๆไปเนาะ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบองค์ไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องพรได้เลยค่ะ ไลน์ ไอ ดี กับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ใช่ค่ะพี่ แล้วทักเข้ามาหาน้องพรพระบ้านได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะพี่นะ รายการที่หนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากนะคะ พี่เลี่ยมเงินค่ะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้านะคะพี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ ด้านหลัง เหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพี่ เดี๋ยวน้องน้องพรจะลองส่องให้พี่ดูดูนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจหรือชอบเนาะ ทัก ไลน์มาหาน้องพรได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้านะคะพี่ ด้านหน้าค่ะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะพี่ขา นี่ค่ะ เหรียญก็จะประมาณนี้นะคะพี่ขา อันนี้คือด้านหน้าเนาะ ต่อไปเป็นด้านหลังค่ะพี่น้องพรต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีชัดบ้างไม่ชัดบ้างเนาะ มือใหม่ค่ะพี่ อ่ะ เดี๋ยวน้องพรจะส่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะพี่ เนื้อเขาก็จะประมาณนี้นะคะพี่ขาดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะพี่ ถ้าชอบหรือสนใจ ทักไลน์มาหาน้องพรได้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ รายการถัดไปค่ะพี่ จะเป็นเนื้อผงค่ะพี่ องค์ไม่ใหญ่มากค่ะ จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆเนาะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้าค่ะพี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนค่ะพี่ อันนี้จะเป็นด้านล่างนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องจะลองส่องให้ดูนะคะ นี่ค่ะพี่ เนื้อเขาเนื้อเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรูปด้านหน้าค่ะพี่ พี่ๆท่านใดสนใจ ทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้างๆค่ะพี่ ด้านหลังค่ะพี่ อันนี้ด้านบนนะคะพี่ ด้านหน้าอีกรอบหนึ่งค่ะพี่ นี่ค่ะ บรรยายด้วยภาพเลยนะคะพี่ เนื้อเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะพี่ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะส่งเหรียญ เมื่อกี้ให้อีกรอบหนึ่งค่ะพี่ เมื่อกี้นี้เหมือนว่า จะไม่ชัดนะพี่เนาะ อันนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้พี่ ต่อไปเป็นด้านหลังค่ะ เนื้อนะคะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ค่ะ เก่ามากเลยค่ะพี่ ชัดแล้วนะคะ รายการถัดไปค่ะ จะเป็นพระปิดตานะคะ อันนี้เนื้ออะไรน้องก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่ มันจะเบาๆอะค่ะพี่ อันนี้จะเป็นรูปด้านหน้านะคะพี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ ด้านหน้าค่ะ อันนี้จะเป็นด้านบนค่ะ อันนี้ด้านล่างนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถทักคำขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ บางทีดูในนี้มันอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ น้องก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่เพราะน้องพรเพิ่งไลฟ์เป็น อี พี ที่สองค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะส่องเนื้อให้พี่ๆได้ชมกันเนาะ ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านบนนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างนะคะ ขอบค่ะพี่คะ อันนี้ขอบด้านบนนะคะ ขอบด้านข้างค่ะ อันนี้จะเป็นขอบด้านล่างนะคะ ต่อไปจะเป็นด้านหลังค่ะพี่ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเขาก็จะประมาณนี้นะคะพี่ พี่ๆท่านใดสนใจทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์ โทรเข้ามาหาน้องพรได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องพรจะแอดไลน์ส่งรูปเพิ่มเติมไปให้นะคะ อันนี้บรรยายด้วยภาพเลยค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าค่ะ ไลน์ ไอ ดี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ พี่ๆ พี่ๆท่านใดสนใจโทรหรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ค่ะ รายการถัดไปนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระกิ่งค่ะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้านะคะพี่ๆ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะพี่ อันนี้ด้านบนค่ะ อันนี้จะเป็นภาพด้านล่างค่ะพี่ บรรยายด้วยภาพนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ใช่ค่ะ เนื้อเขาก็จะประมาณนี้นะพี่นะ เดี๋ยวน้องจะลองส่องให้พี่ๆได้ชมเนาะ นี่ค่ะพี่ อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้านะคะพี่ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ อันนี้ด้านบนนะคะ ต่อไปด้านล่างค่ะพี่ค่ะ ด้านล่างอีกรอบนึงนะคะพี่ นี่ค่ะพี่ บรรยายด้วยภาพนะคะพี่ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะพี่ พี่ๆท่านใดสนใจทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ รายการถัดไปค่ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดเงินลงรักเก่าค่ะพี่ค่ะ เดี๋ยวน้องจะหมุนให้ชมนะคะ ค่ะ รอบๆเลยนะคะ ดูไปเรื่อยๆเลยค่ะ บรรยายด้วยภาพนะคะพี่ๆ อันนี้จะเป็นด้านบนค่ะ อันนี้จะเป็นด้านล่างค่ะ เป็นตะกรุดเงินนะคะพี่ลงรักเก่าค่ะพี่ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดโทรนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แอดน้องพรพาบ้านนะคะพี่ เดี๋ยวน้องจะลองส่องให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนเหมือนจะมีมีเขียนอะไรด้วยไม่รู้พี่ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อของเขานะคะพี่ นี่ค่ะ หมุนรอบๆเนาะ อันนี้จะเป็นภาพด้านบนค่ะพี่ อันนี้ภาพด้านล่างค่ะ ชัดไหมเอ่ย ถ้าไม่ชัดทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนอีกรอบนะคะพี่ค่ะ อันนี้ด้านล่างค่ะพี่ ชัดไหมคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่ ค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรหรือว่าแอดไลน์เข้ามาหาน้องพรได้เลยค่ะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับวันนี้น้องพรก็ขอจบคลิป อี พี ที่สอง ไว้เพียงเท่านี้นะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านที่ให้ความสนใจโทรเข้ามาหาน้องพร ทักเข้ามาหาน้องพร และขอรูปเพิ่มเติมนะคะ มีลูกค้าเช่าไปบางชิ้นแล้วค่ะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดสนใจ โทรหรือทักเข้ามาหาน้องพรได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้น้องพรก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ